ให้ลืมต้นก่อนใช่ไหม
ค่ะ3 วันก็ลืมต้น
อ๋อเหรอ แล้วที่วางอยู่ทั้งหมดเนี่ยอันไหนลืมต้นแล้ว
ไม่มี
เพิ่งเก็บมาใหม่
เก็บมา
โอเค
เพราะว่าลูกค้าจะไล่ส้มสด
ครับยังไงก็ต้องเอาไปไว้3 วัน
ค่ะ ทานได้
<laughs> ดูสิแม่ดูไซส์ไหน ไร่ส้มชไมพร โอเคโอเค ไร่ส้มชไมพร อันนี้สวนเดียวกันหมดเลยชไมพร เข้าไปถ่ายข้างในได้ไหม
ได้ค่ะขั้นละ20ค่ะ
ไปชมมาแล้ว
ค่ะไปชมขั้นละ20ค่ะ
เหรอ
ค่ะถ้าเก็บเองก็กิโลละ70ค่ะ
อ๋อ โอเคในนี้มีห้องน้ำไหม
มีค่ะหมวกข้างมาซ้ายมือ
อ๋อโอเค โอเค
ลองชิมไหมคะ
ก็นั่นแหละมาด้วยกัน
ชิมได้
เอาเหรออ้าวชิมได้ โอเค เป็น เขาเรียก
สายน้ำผึ้งค่ะ
สายน้ำผึ้งของชไมพร
ค่ะ ถ้าเก็บใหม่จะออกอมเปรี้ยวอมหวานค่ะถ้าหลายๆวันลืมต้นก็จะหวานกว่านี้
อันนี้ ครับ อ๋อเหรอ
ค่ะ
อันนี้ก็ที่ส่งไปขาย
คิวมาแล้วเจ๊
ทั่วไป ในกรุงเทพก็มีใช่ไหม
ค่ะ เนาะถ้าไม่อยากแบกไปเอง
อืม
ตามป้ายนี่ค่ะ10 กิโล
จัดไป ตามไป
ตามซ้าย10 กิโลไม่บวกค่าส่ง
อืม
แล้วเอาแบบไหน
ก็โออมเปรี้ยว
อืม
ถ้าหลายๆวันลืมต้นจะหวาน
ให้ลืมต้นก่อนใช่ไหม
ค่ะ3 วันก็ลืมต้น
อ๋อเหรอ แล้วที่วางอยู่ทั้งหมดเนี่ยอันไหนลืมต้นแล้ว
ไม่มี
เพิ่งเก็บมาใหม่
เก็บมา
โอเค
เพราะว่าลูกค้าจะไล่ส้มสด
ครับยังไงก็ต้องเอาไปไว้3 วัน
ค่ะ ทานได้
<laughs> ดูสิแม่ดูไซส์ไหน เป็นกล่องใช่ไหมหรือไง
เอาเป็นกล่องเนี่ย
เป็นกล่องก็มีครับกล่องไซส์3 โลแล้วก็5 โลครับ
อืม
3 โล5 โล10 กิโลค่ะ
เหรอ
ครับอันนี้จะเอาแบบ
10 กิโลยังไม่ใส่ค่ะ
เป็น หิ้วกลับ
ถ้าลูกค้าสั่งให้ใส่ค่ะ
บ้านก็ได้ครับแล้วก็จะให้เราส่งให้ก็ได้ครับ
ใช่ประมาณนั้น เอาหิ้วกลับบ้าน
เอากี่กล่อง
อ๋อเอากี่กล่อง
อันนี้
ถ้าหิ้ว
สองกล่อง500ได้ป่ะ
สองกล่อง500
แบบไหนคะ
เนี่ยแบบเนี้ย
ถ้าลูกเล็กนี่ได้อยู่
อันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้
อันนี้บอกได้อยู่
คิด
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่มัน
มันลังละ320แล้ว
300คนไม่ได้สั่ง205นี่ไม่ได้
ถ้าสองลัง
สอง
600นี่ได้อยู่
ถ้าแบบนี้
สองกล่องอ่ะ500
ถ้าแบบนี้อาจจะได้ถ้าแบบนี้จะไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะมันต่างกันยังไง
ใช่ครับ
อัน
มันต่างกัน
นี้ลูกใหญ่กว่า
นิดเดียวโหมาซื้อถึงที่
อันนี้คือ ค่ะ ขายถูกแล้วนะคะส้มก็สดๆด้วยค่ะ
ซื้ออยู่
ถ้าเป็นตัวนี้นี่ได้อยู่ครับแต่ถ้าลัง 320นี่ไม่ได้นะ
อ๋อ อันนี้สองกล่อง500
ใช่
แล้วถ้านี้สองกล่องล่ะ
อันนี้มัน สองกล่องละ600
600สองกล่อง600เพิ่มอีก100นึงว่างั้นเถอะนะ
แล้ว
เอา
เนี่ย
รับประกันไหม
รับค่ะ
รับประกันครับ
อันนี้เพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้มันยกไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
ครับโอเค
เอาสองกล่อง
เอาอย่างเงี้ยนะ
สองกล่องให้จากล่อง
สองกล่อง
เอาสองกล่อง
สองกล่องตัวนี้นะครับ
อืม
ลัง320นี่นะ
320เนี่ย
เดี๋ยวใส่อีกกล่องนึงเนาะ
หก โอเค
เอามาแยกเลยนะกล่อง
ได้ส้มแล้ว ส้มสอง
ไม่ดีเอามาคืนนะ
ค่ะได้ค่ะ
เอาแล้วนั่นใส่อะไรอีกอะ
อ้าว นี่ก็
จะแพ็คกล่องค่ะ
เขาจะแพ็ค อ่ะโอเคเดี๋ยวชมรอบๆนี้ ก็
ใครซื้อไวน์เมื่อไหร่ปีมันมาอยู่นานเลยกว่านะ
นั่น โอเคนี่ก็
มันมีกว่าจะเที่ยว
อันนี้ก็เป็น พุทรา
นั่นเป็นน้ำสด
นี่เขาก็ไปแพ็ค แพ็คกล่อง ประมาณนั้น
ในวานเป็นเฮ็ด
หูไม่หายอื้อเลย ดูสิ โอ้ก็มีหลากหลายนะ นี่ก็มี ของ แช่อิ่มนอกจากส้ม ไร่ส้มชไมพร ดู ไร่ส้มชไมพร10 โลค่าส่งจัดส่งฟรีรวมกล่อง5 โล ค่าส่งคิดละพอ3 โลค่าส่งเขาก็จะคิดละ ประมาณนั้นนะครับถ้า10 โลไปเนี่ยส่งฟรีไม่คิดค่าส่ง ประเด็นอยู่ตรงนั้น นี่ก็มีอาหารจำหน่าย น่าจะเป็น ซาลาเปา อันนี้ก็หมูปิ้ง ปุ๊บ ประมาณนั้น
หมูปิ้งเหรอ
ข้าวนึ่งก็มีเจ้า
เจ้า
ขนมจีบมี
โอเค ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะ เป็นสวน เดินเข้าไปชมเดินเข้าไปเก็บได้ แต่ถ้าเดินเข้าไปชมเนี่ย ค่าชมเนี่ยเนาะ20 บาท นะตั้งโต๊ะอยู่ตรงนั้น มีน้องเขาดูแลอยู่ตรงนั้น นะครับ โอเคแต่มองเห็นนะอยู่ตรงนี้ก็เห็น พอสวนส้มเขาอยู่นู่นเลย เขาอยู่เชิงเขา มีพื้นราบอยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้ก็สุกสวยงามมากเลย เห็นไหมฮะ สุก
ตอนนี้เราอยากได้
เหลือง นี่พร้อมเก็บอะ แต่ข้างหน้าเนี่ยเขายังไม่เก็บอะเพราะไว้โชว์ เดาว่าไว้โชว์
แล้วที่
นะ
น้องเป็นคนที่นี่
ข้างบนนู้นนะ เหลืองเหลือง เหลืองเหลืองแล้วนะ
ได้ค่ะ
สังเกตไหม นะข้างบนอ่ะ ก็ไล่เก็บลงมาได้เลย ก็โอเค <coughs> อยู่ที่การดูแลบำรุงรักษา ใส่ปุ๋ยอะไรรสชาติจัดจ้านหน่อย แล้ว
สวย
จะไปถ่ายนู่นต้น <coughs> คริสต์มาส โน่นดู ไผ่ ทิวไผ่ สวยงาม คุณแม่จะให้ไปถ่ายลูกส้มลูกส้มก็อยู่ตรงนี้ให้ถ่ายต้นส้มก็ต้นส้มก็เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละ <laughs> แต่ส้มกับต้นก็มองเห็นอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ส้มกับต้นอ่ะก็มองเห็นก็อยู่ตรงนี้แหละ นะ
ละ50 บาทยาย
50จะเอาถุงใหญ่ก็ได้นะครับ มีถุงใหญ่
เยลลี่ส้ม
เอาไปใส่ตู้เย็นกินยิ่งอร่อย เด็กๆชอบ มานี่เขาจะ
หวานมากไหม หวานนะ
ก็ขนาดเท่ากับที่ชิมนะพอดีพอดีไม่หวานเกิน
ทำเองเหรอคะ
เจ้า อร่อย
ขายไงนะ
กระปุกละ50เจ้า
กระปุกละ50
3 กระปุก100
ไม่ได้ค่ะ <laughs> 3 กระปุก100
แล้วก็ไอ้กระปุกใหญ่เนี่ย
เป็นถุงนี่
เยลลี่ส้มเขาก็โอเคนะ
อันนี้ถุงละห่อใหญ่อันนี้600
ออกกลิ่นส้มเลย โอเคนะครับนี่ต้นกล้าส้ม
อ๋อนี่ทำเป็นรูปส้มเลย
ต้นคริสต์มาส
แล้วเราก็มาแยกทำเป็นกระปุก ใส่กระปุกบางทีก็มาเอาไปแจกเด็กๆ
2 ชิ้น
นับชิ้นเลย12 ชิ้น
พอเราซื้อมาก็ซื้อมาเป็น
อ้าว
กิโล
ไหนบอกทำเองอ่ะ
ทำเอง
เราทำมา เราจะนับใส่ถุงเต็มแต่ว่าถ้าห่อใหญ่นี่จะได้เยอะกว่ากระปุกค่ะ
โอเค นะครับชมคลิปนี้แล้วก็ กดไลค์กดแชร์หน่อยก็แล้วกันฮะไร่ส้มชไมพร
ไม่ละลาย
ปากทาง
ไม่มีแล้ว
ขึ้นลง ดอยอ่างขาง
มาที่นี่เด็กๆชอบ
อำเภอขวาง นะ เราก็ได้ส้มไป2 ลัง ประมาณนั้นนะเจ้า ใส่รถเต็มแล้ว <laughs> ไม่มีที่แล้ว ได้ส้มสองลังสุดยอด <laughs> โอเคต้องเอาไว้3 วันนะ มันถึงจะออกรสชาติ ไม่งั้นจะอบเปรี้ยว แต่ถ้า3 วันไปแล้ว กำลังดีประมาณนั้นเลยลุ่มล่างนี้เป็นธารน้ำ ใช่ไหม ได้ยินเสียงอะ ได้ยินเสียงน้ำ ใช่ไม่ใช่เนาะ ฮะได้ยินไหม ผมว่าผมได้ยินเสียงน้ำนะ จริงไหม ว้าวเออจริง จริง เห็นไหมเห็นไหม ธารน้ำ ใส ว้าว ลงไปเป็นแม่ปิงหรือเปล่าไม่ใช่ ใช่แม่ปิงไหม ไม่แน่นะลงเป็นแม่กกลงไปเชียงรายหรือเปล่าเนาะ สายน้ำเส้นนี้ เดา นะครับ ไหลถ้าเอาไปรวมอยู่กับแม่อาย ลงขวางแล้วไปเชื่อมแม่อาย นะอำเภอตอนเอ้ยไม่ใช่ อะไรตอน <laughs> นะ มันก็จะกลายเป็น เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำแม่กกอ่ะ ก็ไหลไปนู่นเลย นะครับ โอเคสวยนะครับสายน้ำที่เราเห็นอยู่นั่นน่ะ นะฮะแม่งอนน้อย นะฮะเขาไหลไปลงเข้ากวางขวางก็ไปแม่อาย จากแม่อายก็ไปลงแม่กก นะครับ นะสายน้ำที่ชัยปราการกับขวาง กับแม่อายเนี่ยจะไปลงแม่กก ส่วนสายน้ำแม่ปิง ก็จะเริ่มแต่เชียงดาว นั่นแหละถึงจะไหลลงไป เชียงดาวแม่แตงอะไรประมาณนั้นนะถึงจะกลายเป็นแม่น้ำ แม่ปิง นะครับทางนี้เป็นแม่กก ก็ไปเชียงรายต่อไปลงแม่โขง นะครับแหมเสียดาย น่าจะมาลงทางด้านเชียงใหม่ <laughs> เพื่ออะไร จะได้ลงเจ้าพระยานะถ้าลงเจ้าพระยาเนี่ยเราจะได้เก็บน้ำไว้ใช้ได้เยอะๆ ตลอดทั้งปี แต่พอเขาไปลงที่ ด้านนู้นมันลงแม่โขง มัน เป็นสายน้ำนานาชาติก็จริงอ่ะ แต่ว่าการเอามาใช้ให้เต็มพื้นที่มันไม่เหมือนเจ้าพระยา นะครับเจ้าพระยาเนี่ย บ้านเราเต็มๆแต่ไปถึงระหว่างประเทศแล้วตรงนั้นมันกระจายไปก็เสียดายอยู่เสียดายอยู่นะครับ